แล้วยังไง กับไอ้แค่คนเดียว ข้าเป็นถึงประมุข ข้าต้องสนใจด้วยงั้นเหรอ นายน้อย ปีศาจชัดๆ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาปะทะ ต้องหนีก่อน ไปเร็ว ท่านประมุข นายน้อยยังมีชีวิตอยู่ เฮ้อ ข้าเลี่ยงจุดตาย มันไม่ตายง่ายๆหรอก ตามคำสั่งของท่านประมุข เรารวบรวมเหล่ายอดฝีมือสามฝ่ายไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะปล่อยให้หลินตงครอบครองตราสัญลักษณ์นั้นไม่ได้ ท่านประมุข คู่ควรแก่การเคารพจริงๆ ออกคำสั่งไป เจ้านั่นมีแค่ทางเดียวที่จะออกจากที่นี่ได้ เราต้องตามมันไป ห้าวน้อยเร็วเข้า อึบ ถ้าหากข้าจนมุม ข้าจะสู้กับมันได้หรือไม่ ไม่มีทางหรอก เฉิงเสาพลังของมันเหนือล้ำกว่าหลินหลางเทียนเสียอีก นอกจากตระกูลหุ่นเชิดทมิฬแล้ว ข้าคิดว่าต่อให้รวบรวมพลังแค่ไหนก็ยากที่จะหยุดได้ บัดซบเอ๊ย ต้องให้ห้าวน้อยเร่งความเร็วกว่านี้ ขืนเป็นแบบนี้เราเสร็จมันแน่ เราต้องหาทางสลัดมันให้หลุดให้ได้ หืม ทางข้างหน้านี้มัน หลินตงหยุดก่อน ห้าวน้อย นี่มัน ข้าไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้ ลมพลังหยินทมิฬมากมายขนาดนี้คืออะไรกัน นี่คือสถานที่ที่มีพลังหยินทมิฬรุนแรงกว่าส่วนที่รายล้อมเมืองเสียอีก กระแสลมวายุรุนแรงกว่าที่ข้าเคยสัมผัสมาเสียอีก ดูสิ ข้าเกรงว่าแม้กระทั่งผู้ที่อยู่ขั้นนิพพานก็ไม่อาจผ่านไปได้ บางทีอาจจะถูกกระแสลมฉีกกระซากเป็นชิ้นๆ หากใช้การป้องกันจากท่านจะได้หรือไม่ ดูเหมือนว่าพวกเราจะผ่านยากแล้วสิ บางทีมันอาจจะปกป้องได้แค่เล็กน้อย แต่ไม่อาจปกป้องกระสุนลมวายุทมิฬได้แน่ ฮ่าฮ่า เป็นอะไรไป ไม่คิดจะหนีแล้วงั้นเหรอ เชื่อฟังพวกเราเถอะ ส่งมอบสัญลักษณ์บรรพบุรุษมาซะ ข้าสัญญาว่าเจ้าจะตายอย่างไม่ทรมานแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า เขาว่ากันว่าความตายมักยื่นเข้ามาใกล้เมื่อเวลาที่เราได้ของล้ำค่า ดูท่าจะจริงแฮะ ตรงหน้าเราก็เป็นความตายจากตระกูลหุ่นเชิดทมิฬ ข้างหลังเราก็เป็นความตายจากกระแสลมพายุทมิฬ หลินตง ข้าต้องขอบคุณเจ้าจริงๆ ถ้าหากไม่ใช่เพราะเจ้าแล้วผนึกคงไม่คลายออก เฉิงเสาเจ้ามันปีศาจร้าย เจ้าหาได้ห่วงลูกชายตัวเองเลยหรือ พูดอะไรน่าขัน ข้าต้องเห็นอะไรสำคัญกว่าชีวิตลูกชายสิ ข้าคือประมุขของตระกูลเซียวนะ ความแข็งแกร่งคือสิ่งเดียวที่สำคัญในโลกและนั่นคือตระกูล หากตระกูลแข็งแกร่งพวกเราก็ไร้พ่าย ประวัติศาสตร์อันยาวนานของผู้ที่บรรลุความยิ่งใหญ่ไม่ควรใส่ใจกับเรื่องเล็กๆ ความแข็งแกร่งและโหดเหี้ยมคือหัวใจหลักของผู้พิชิตใต้หล้า ความรู้สึกอันไร้สาระเท่านั้น ไม่มีค่าพอที่จะมาจดจำพวกอ่อนแอหรอกนะ <laughs> ข้านั้นต่างหากต่างกับเจ้ามากนัก เพราะข้ามีสิ่งที่ปกป้องและด้วยการนั้นเองเลยทำให้ข้าผลักดันตัวเองมาถึงจุดนี้ได้เพราะพวกคนเหล่านั้น ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ช่วยให้ข้าเติบโตขึ้นอย่างช้าๆและแข็งแกร่งขึ้นได้ ตระกูลและครอบครัว สหายและเพื่อน พวกเขาต่างช่วยเหลือกันและกันในยามชีวิตหาไม่ กับบางคนเช่นเจ้าที่หาไร้ซึ่งความเมตตามนุษย์ไม่ ข้าหลินตงขอสาบานว่าวันหนึ่งต้องจัดการเจ้าให้ได้ เฮ้อ ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม พูดอะไรไม่คิด ยังไงซะตอนนี้เจ้าก็ต้องตายด้วยน้ำมือข้า ข้าประมุขตระกูลหุ่นเชิดทมิฬจะเอาตราสัญลักษณ์บรรพบุรุษมาจากความตายของเจ้านี่แหละ หมื่นอสูรสะกดร่าง หากคิดว่าทำได้ง่ายนักก็ลองดู ดัชนีห้วงสวรรค์ อึ๊บ เฮ้อ พลังบ้าแบบนี้คิดจะล้มข้าได้ พลังเช่นนั้นน่ะหรือยังเรียกว่าวิทยายุทธ์บัดซบเอ้ย ช่วยข้าทีเทพมิ่ง อา ข้าจะส่งพลังหยวนบางส่วนให้ไปให้เจ้าละกัน ดัชนีสวรรค์ชั้นสอง อะไรน่ะ จากท้องฟ้า อีกนิ้วหนึ่งงั้นเหรอ ลองรับนี่ดู ดัชนีบทขยี้ภูผา อย่าเจ้าเด็กบัดซบ เขาต้านทานได้ ท่านประมุขจะตอบโต้ได้ยังไง บัดซบเอ้ย แย่ละ ขืนเป็นแบบนี้ข้าขายหน้าแน่ๆ ผนึกธุลีกัดกร่อนพินาศ อะไรกัน แคกแคกแคกหลินตง เจ้าไม่เป็นอะไรนะ แคกแคกเจ้าบ้านั่น เสิงเทามันชนะดัชนีข้า ผลการต่อสู้ของเราไม่ได้เสมอกันเลยให้ตายสิ พลังความแข็งแกร่งของมันเหนือล้ำกว่าขั้นสองขั้น จึงยากที่จะต่อกร <laughs> เจ้าเด็กน้อย เจ้าอยากลองโจมตีดูอีกทีไหมเล่า ถ้าหากเจ้าทำได้แล้วก็นะ ก็ขอให้ลองดูต่อไปละกัน <laughs> หลินตง ให้ข้าจัดการเอง <laughs> ดูเหมือนยังมีอีกทางเลือกหนึ่งอยู่นะ หืม มี แต่ต้องเข้าไปในลมวายุทมิฬข้างด้านล่าง พวกมันไม่มีทางตามเขาไปแน่ นี่เจ้าล้อเล่นกับชีวิตหรือไง แม้กระทั่งขั้นนิพพานก็ยังไม่อาจเข้าไปได้เลยนะ เทพมิ่ง จะเป็นไรไหมหากท่านช่วยเราหนีตอนนี้ได้ หืม มันก็ได้อยู่หรอก แต่เจ้าเสี่ยงที่จะตายเลยนะ ปล่อยให้ท่านหลับไปเป็นปี แต่แลกกับการที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ก็นับว่าคุ้มที่จะเสี่ยง บางทีนี่อาจจะเป็นหนทางที่จะเอาตัวรอดได้ มันก็น่าจะลองจริงไหมล่ะ แต่ถึงอย่างไรมันก็อันตรายอยู่ดี เทพมิ่ง ท่านลืมไปแล้วหรือว่าข้าได้ครอบครองสมบัติที่เหนือกว่าระดับนิพพานอยู่นะ เจ้าพูดถึงสัญลักษณ์บรรพบุรุษอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเกี่ยวกับการพิทักษ์ ฮึฮึ มันน่าลองคิดดูไหมล่ะ ตอนนี้เราก็มีทั้งท่านแล้วก็สัญลักษณ์อยู่นะ งั้นเรามาลองดูกันเถอะ หลินตง นี่เจ้าช่างดื้อรั้นเสียจริง มอบสัญลักษณ์บรรพบุรุษมาซะ อย่าให้ข้าต้องแย่งมันมาจากมือเจ้านักเลย <laughs> เทิงฉา เจ้าเป็นหัวหน้าประมุข แต่เจ้าต้องมากดดันข้าถึงเพียงนี้ มันน่าขันไหมล่ะ ถ้าหากเจ้าจับข้าไม่ได้ในวันนี้ ชื่อเสียงเจ้าคงป่นปี้น่าดู อย่าคิดว่าสัญลักษณ์บรรพบุรุษจะตกอยู่ในมือเจ้าเลย ตามข้ามาเอาในนี้ละกัน ยะ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ ข้าจะเอากลับคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยคอยดู แย่แล้ว หยุดมันเร็วเข้า เจ้านั่นจะเข้าไปในรอยแยกนี้เหรอ มันจะเข้าไปตายเลยหรือไง ธุลิกระดูกกลืนกิน ฮ่าฮ่าฮ่าพลาดแล้ว เราจะเข้าไปแล้วนะ ห้าวน้อยเตรียมตัว ทุ่มพลังป้องกันทั้งหมด มันมาแล้ว หลินตง กับดักนั้นรอยแยก <gasps> หลินตง เจ้าสารเลวนั่น พวกเจ้าทั้งหมดเตรียมมุ่งสู่รอยแยก ข้าอยากรู้ว่ามันตายหรือมีชีวิตอยู่กันแน่ เตรียมทำอุปกรณ์และหุ่นเชิดไว้ให้พร้อม เราจะผ่ารอยแยกเข้าไป ยืนรีรออะไรกันอยู่อีก ท่านประมุข เกรงว่าถ้าหากเข้าไปในตอนที่พวกเราไม่แข็งแกร่งพอ ก็เท่ากับว่าเอาชีวิตลงไปตายดีๆนั่นเองนะครับ ก็แล้วยังไง ข้าจะเข้าไปแล้วตามหามัน เจ้าจะตายหรือไม่ก็จะได้รู้กัน เฮือก ท่านประมุขโปรดระงับโทสะก่อนเถิด เกรงว่าการต่อสู้รอยแยกนั้นเราต้องถามผู้อาวุโสคนอื่นๆอีกมาก หากจะตัดสินใจเข้าไปข้างในแล้ว พวกลูกศิษย์ลูกหาในตระกูลจะทำอย่างไรต่อได้อีก ก็แล้วมันจะทำไมเล่า ถ้าหากข้าไม่ได้เห็นตราสัญลักษณ์บรรพบุรุษนั่น ข้าไม่มีวันปล่อยมันหลุดมือไปได้ง่ายๆแน่ สมบัติที่ว่านั้นมีค่ามากพอที่จะค้ำชูตระกูลของเราให้คงอยู่ยืนยงนับหมื่นปีนับพันปีได้เลยนะ ข้าเองก็เห็นด้วย แต่ท้าวหลินตงนั้นดูเหมือนจะใช้จ่ายชีวิตราคาแพงไปพอสมควร การที่จะเข้าไปก็เท่ากับว่าเอาชีวิตเข้าไปทิ้ง ทางที่ดีลองส่งลูกศิษย์ลูกหาเข้าไปดูก่อนจะดีไหมท่าน มีแววเป็นไปได้สูงที่เจ้าเด็กนั่นจะกลายเป็นศพและล่องลอยล่องไปพร้อมกับตราสัญลักษณ์บรรพบุรุษ เราต้องเอาสมบัตินั้นมาให้ได้แน่นอน ท่านประมุขโปรดตัดสินใจด้วย เช่นนั้นก็ถ่ายทอดคำสั่งลงไป ข้าส่งสมาชิกตระกูลเราไปครึ่งหนึ่งก่อน เพื่อตามหาไม่ว่าจะเป็นยามค่ำหรือยามเช้า เพื่อรักษาความปลอดภัยพื้นที่โดยรอบให้ดี หากพบคนมีพิรุธเดินเข้ามาแถวนี้ก็จัดการมันได้ ข้าเข้าใจแล้ว พร้อมถ่ายทอดคำสั่ง หลินตง เจ้าสารเลว คิดจะปั่นป่วนประมุขเช่นข้างั้นเหรอ หากข้าได้พบเจอเจ้า ข้าจะสับเป็นชิ้นๆ เจ้าไม่มีวันได้ตายดีแน่ รอยแยกพลังหยิน วายุทมิฬ บัดซบ นี่มันหนักหนาสาหัสเอาการ ถ้าหากไม่ใช่เพราะมีลมวายุคลั่งแบบนี้ละก็ การป้องกันเริ่มลดลงแล้วนะ โธ่เอ๊ย ห้าวน้อย อย่าพยายามปกป้องข้า เจ้าต้องปกป้องตัวเจ้าก่อนนะ อีกเพียงนิดเดียวอดทนไว้ เราใกล้ถึงทางออกของรอยแยกแล้ว เร็วเข้าระวัง ก็ห้าวน้อย เอื้อหกอัก ลินตงอักโถเอ้ย ข้าต้องมาตายที่นี่เหรอ เฮ้อสติของข้าเริ่มหายไปแล้ว แข็งใจไว้หลินตง ข้าจะช่วยยังไงดีนะ หืมมีพลังห่อหุ้มออกมาจากตราสัญลักษณ์ เยี่ยมไปเลย ดูเหมือนว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะ ช่างเป็นการช่วยเหลือที่จวนนาทีสุดท้ายจริงๆ หวังว่าคงไม่มีอะไรอีกแล้วนะ หืม ไงฟื้นแล้วเหรอ ที่นี่มันที่ไหนกัน เราปลอดภัยแล้วงั้นเหรอ ก็นับว่าตอนนี้ละกัน ดูเหมือนว่าจะเป็นข้างในรอยแยกที่ตั้งอยู่ด้านล่างของลมวายุทมิฬ แต่ก็ยังมีลมวายุทมิฬอีกมากมายกรรโชกที่จะยากที่ผ่านพ้นไปได้ ว่าแต่ท่านช่วยข้าว่ายังไง สิ่งที่ช่วยเจ้าเป็นตราสัญลักษณ์บรรพบุรุษของเจ้าต่างหาก มันช่วยห่อหุ้มพาเราลงมาด้านล่างนี้ยังไงล่ะ คงกล่าวได้ว่าเป็นการรอดชีวิตชั่วคราวอีกครั้ง ก็ยังเป็นกับดักอีกด้วย ช่างเป็นการช่วยเหลือที่จวนเจือเสียจริง เฮ้ย ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ ห้าวน้อย ห้าวน้อยเป็นยังไงบ้าง ปลิวไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ายังไงนะ อย่างนี้เราก็ต้องรีบตามหาแล้ว ปล่อยมันไปเถอะ มันเป็นถึงอสูรสีซาดโง่เง่า มันมีสายเลือดบริสุทธิ์ของอสูรอยู่นะ ยังไงมันก็มีทางรอดอยู่แล้ว จริงเหรอ ถ้าหากห้าวน้อยเป็นอะไรไป ข้าไม่มีวันยกโทษให้เจ้าแน่เฉิงเซา ข้าจะให้เจ้าและตระกูลของเจ้าชดใช้เป็นพันๆเท่า ยังไงก็ตามเราต้องตามหาทางออกจากสถานที่แห่งนี้เสียก่อน ไม่งั้นก็เท่ากับว่าเราตายแน่ๆ ตอนนี้ก็เป็นการดีนะที่จะได้มีผู้มารบกวนเจ้าได้ ทำไมเจ้าไม่ลองเพ่งปราณเข้าสู่ตราสัญลักษณ์บรรพบุรุษดูล่ะ ที่ท่านพูดมาก็มีเหตุผล ต่อให้ออกไปตอนนี้ได้ก็ถูกไล่ล่า สู้ลองเอาตราสัญลักษณ์นี้มาวิเคราะห์ยังดีกว่าอีก ที่แห่งนี้ ไม่มีใครมารบกวนการฝึกอีกด้วย ถ้าหากเจ้าควบคุมมันได้สำเร็จละก็ เจ้าก็จะแข็งแกร่งขึ้นเป็นเท่าๆ ไม่จำเป็นต้องกลัวผู้คนมากมายเช่นนี้ เอาล่ะ ถ้าหาที่ปลอดโปร่งและปลอดภัยมากกว่านี้ในการฝึกก็สำเร็จเถอะ ข้าต้องฝึกฝนตราสัญลักษณ์นี้ให้ได้ เราจะได้หาทางช่วยเจ้าห้าวน้อย หลังจากเจอเขาแล้ว เราจะสั่งสอนเจ้าเซิงซ่า ให้รับรู้ถึงพลังของพวกเราเสียที ตามคำบอกกล่าวและฝึกฝนตราสัญลักษณ์บรรพบุรุษให้สำเร็จนั้น เจ้าต้องได้รับการยอมรับจากตราสัญลักษณ์เสียก่อน ทุกอย่างที่พูดมาเจ้ามีหมดแล้ว เพ่งจิตอย่างช้าๆไปที่ใจกลางของสัญลักษณ์ แล้วปล่อยมันให้ซึมลึกเข้าไปในตัวเจ้า หลังจากนั้นข้าเองก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นักว่าผลมันจะเป็นเช่นไร ทางที่ดีเจ้าก็ควรระวังตัวเอาไว้ ข้าเห็นมามากแล้วกับผู้ที่ต้องฝังตราสัญลักษณ์บรรพบุรุษเอาไว้ในตัว สุดท้ายชีวิตของพวกเขาก็กลายเป็นถูกดูดกลืนโดยตราสัญลักษณ์ อย่างไรก็ตามความแตกต่างของตราสัญลักษณ์และเจ้านั้นยังมีอยู่ ข้าเชื่อว่าเจ้าสามารถผ่านพ้นขีดความแตกต่างนั้นได้อย่างแน่นอน อึก เช่นนั้นก็เริ่มกันเลย ฮึบ ดูเหมือนจะเข้าไปแล้วสินะ เจ้าต้องทำได้หลินตง ข้าไม่อยากให้เรามาติดอยู่ในที่เสียงเคร่งเช่นนี้หรอกนะ อึก ปวดหัวจริงๆเลย นี่คือข้างในของสัญลักษณ์บรรพบุรุษอย่างนั้นเหรอ เหมือนที่เทพมิ่งบอกกล่าวไว้ไม่มีผิด มีแต่ความมืดมิดปกคลุมไม่เห็นแม้แต่อะไรสักอย่าง หืม ภาพเงาส่องแสงนั่นมัน ท่านบรรพบุรุษอย่างนั้นเหรอ โอ้ ในที่สุดเจ้าก็เข้ามาที่นี่ได้ ปล่อยให้ข้ารอซะนาน ต้องขอบคุณความช่วยเหลือเมื่อครั้งก่อนด้วย หืม ข้าแค่พยายามหาบุคคลที่จะช่วยทำให้มันสำเร็จก็เท่านั้น ว่าแต่เจ้าพร้อมหรือยัง หืม การที่เข้ามาในสัญลักษณ์บรรพบุรุษเช่นนี้ ย่อมหมายความว่าเจ้าเตรียมทุกอย่างพร้อมที่จะเผชิญหน้า พร้อมการต่อสู้ต่อกรกับเหล่ามารอสูร อสูรที่ท่านพูดถึง พวกอสูรที่อยู่ในห้วงมิติทมิฬใช่ไหม ถูกต้อง สิ่งนั้นคือชะตากรรมของผู้ครองสัญลักษณ์บรรพบุรุษ ต่อกรอสูรปีศาจใช้พลังของสัญลักษณ์บรรพบุรุษเข้าช่วย แต่ข้านั้นยังอยู่ที่ขั้นฝึกตน ให้ข้าไปต่อกรกับพวกอสูรปีศาจที่อยู่ระดับนิพพานขึ้นไป เกรงว่าข้าคงทำไม่ได้แน่ อย่าพูดเช่นนั้นเลย ตอนนี้เจ้าต้องเผชิญกับบททดสอบของตราสัญลักษณ์บรรพบุรุษ ต้องมีสักวันหนึ่งที่เจ้าต้องเผชิญกับการรุกรานของปีศาจอีกครั้ง ข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจสิ่งนี้ ปกปักพิทักษ์โลก ปกป้องบุคคลที่เจ้ารักและสำคัญต่อเจ้า นั่นหาได้สำคัญ ครอบครัวของข้าคือเหตุผลที่ทำให้ข้ามายืนอยู่จุดนี้ได้ ถึงอย่างไรนั่นก็ไม่ใช่ปัญหา ข้าก็แค่ชายชราที่เลือกเส้นทางที่ถูกให้แก่เจ้า เอาล่ะ จงไปทิศทางนั้น ที่แห่งนั้นมีตราพลังของสัญลักษณ์รออยู่ ในระหว่างทางเจ้าจะเผชิญแต่ความมืดมิด หากเจ้าต้องการพลังของสัญลักษณ์บรรพบุรุษเจ้าต้องอดทนให้มาก เจ้ามีเป้าหมาย เส้นชัยอยู่ที่ปลายทางแห่งความมืดมิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีที่สิ้นสุด ท่านบรรพบุรุษ ท่านช่วยบอกข้าล่วงหน้าหน่อยได้ไหม สิ่งที่เจ้าต้องการนั้นยังต้องให้ข้าช่วยบอกล่วงหน้าอีกหรือ มันก็เหมือนกับว่าเป็นผู้ทำนายล่วงหน้าอะ ฮ่าฮ่าฮ่า หยุดฝันเฟื่องได้แล้ว ข้าบอกได้เลยว่าอุปสรรคและการล่อลวงนั้นแตกต่างกัน จงอย่าได้หยุดมุ่งหน้าสู่เส้นชัย หากเจ้ายอมพ่ายแพ้ต่อ เจ้าก็ต้องติดอยู่ในห้วงวังวนที่มืดมิดไม่สิ้นสุด นี่คือบททดสอบของเจ้า และต้องเผชิญหน้าไปให้ได้ ไปได้แล้ว ข้าต้องขอบคุณท่านที่ช่วยชี้แนะ ข้าจะทำให้ได้ ภาพเงาหาได้ไยภาพลวง หากจิตใจเจ้าปรารถนาความแท้จริง เจ้าก็จะพบกับความจริง จงตั้งมั่นต่อเป้าหมาย อย่าได้หวั่นไหวต่อความรู้สึกที่แท้จริง ดูเหมือนว่าข้าจะเดินข้ามมาหลายวันแล้วนะ ดูท่าจะไม่พบเจออะไรเลยแฮะ ไม่มีทั้งเสียง ไม่มีทั้งสิ่งที่มีชีวิตใดๆ มีเพียงแต่ความมืดมิดอยู่เบื้องหน้า ข้าไม่คิดเลยนะว่ามันจะง่ายถึงเพียงนี้ ท่านบรรพบุรุษกล่าวเกินจริงไปเสียได้ คิดว่าจะเบี่ยงเบนความสนใจข้าได้งั้นเหรอ ข้าไม่มีทางยอมดูดกลืนง่ายๆแน่ ตอนนี้ข้าต้องปกป้องจิตความคิดของตัวเอง ทำให้ตัวเองไม่หิวไม่เหนื่อย บางทีถ้าหากผ่านจุดนี้ไปได้ อาจจะพบกับสาวงามรออยู่เบื้องหน้าก็เป็นได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า มาเข้ามาเลย ข้าจักรู้นักว่ามันคือสิ่งใดกัน ข้ารู้สึกว่าข้าจะเดินมาเป็นเดือนแล้วนะ มันยังไม่สิ้นสุดอีกเหรอ ถนนนี้ช่างยาวไกลยิ่งนัก ไม่มีทั้งความรู้สึกอบอุ่นหรือหนาว ไม่มีทั้งกลิ่น ไม่มีทั้งน้ำ สายลม หรือแม้กระทั่งทางออกก็ด้วย ถนนเบื้องหน้าก็มีแต่เพียงทางเส้นเดียว ไม่มีความแตกต่างจากที่ผ่านมา ดูเหมือนไม่เหมือนที่ข้าคิดไว้ ดูเหมือนว่าข้าต้องเดินไปเรื่อยๆ ไม่พบจุดสิ้นสุดของเป้าหมาย นี่ข้าก้าวไปข้างหน้าจริงๆ หรือข้ากำลังเดินเป็นวงกลมกันแน่ หรือทุกอย่างมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย เป็นเพียงแค่ความฝัน เส้นทางไม่มีกำหนดขึ้นมาแต่แรกหรือเปล่า และตอนนี้เลยทำให้ข้าหลงทางอยู่ในห้วงมืดมิดเช่นนี้ เงียบเหงา วังเวง ฮ่าฮ่าฮ่า จริงสินะ อ๊าก หลินตง เจ้าจะมายอมแพ้เยี่ยงนี้ไม่ได้ กะไอ้แค่ฝึกตนเล็กน้อย แค่การเดินยังทำไม่ได้อีกอย่างนั้นเหรอ เกินไปแล้ว ถ้าหากยังหลงสมาธินักก็นับก้าวไปเซ เฮิบ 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 ห้า ห้า สาม เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง ถึงแม้นี่จะเป็นภาพสะท้อนในจิตใจของข้า แต่มันเกินไปแล้ว ถ้าหากข้าไม่กินหรือไม่หลับแขนขาก็ไม่มีแรง ถ้าหากร่างกายข้าไม่รู้สึกอะไร ขาของข้าก็เดินไม่ไหวแล้ว ช่างเจ็บปวดยิ่งนัก เงียบเหงา อดทน รู้สึกมันจะไม่ไหวแล้ว เหนื่อยเหลือเกิน น่าหดหู่ใจยิ่งนัก ต้องเดินอีกนานแค่ไหน อับอายใจมากนัก กังวลใจยิ่งนัก หดหู่ใจเหลือเกิน เมื่อไหร่มันจะจบเสียที เดินไม่ไหวแล้ว ความมืดที่ไร้ซึ่งทางออกนี่มัน ไม่อยากทำอะไรแล้ว ตงเอ๋อร์ ข้าพร่ำบอกเจ้ากี่ครั้งกี่หนว่าเจ้าทำไม่ได้หรอก ตงเอ๋อร์หากไม่ไหวก็กลับมาเถอะ มาหาท่านแม่ของเจ้า มาดูอาการของนางหน่อย ฮึฮึฮึ ท่านพี่ ทำไมผิดสัญญากับฉิงถานเช่นนี้ ทำไมไม่กลับมาให้เร็วๆ โกหกข้าทำไม ท่านพ่อ ท่านแม่ ท่านปู่ ฉิงถาน ข้า คิดถึงพวกท่านเหลือเกิน